เอากราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ สวัสดีในป่าในเขาครับนะครับ นะครับ วันนี้ผมได้มา ตกปลาเล่นเล่นที่เขาพนมรุ้งนะครับนี่ครับ ทางมาครับ ก็ไม่ใช่ขึ้นเขาพนมรุ้งแบบขึ้นไปดูปราสาทนะครับ ผมก็แค่ มาด้านหลังครับ ด้านหลังเขา อูถ้ามันไปอีกเขาน้อยๆลูกนั้นอยู่ฝั่งนั้น ต้องขึ้นเขาไปแล้วก็ไปถามจะเห็นเขาพนมรุ้งเลยครับ ตอนนี้มันอยู่ในป่านะครับ เดี๋ยวผมต้องเดินไปซื้อเหยื่อตกปลานะครับเราจะตกให้ดูแต่ไม่ได้เอาอุปกรณ์ ติดคอไงให้มันห้อยคอหรอครับ ไม่ได้เอาอะไรมาเลยครับ มาตัวเปล่ากับโทรศัพท์นี่แหละครับ นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็คือ ลุยป่าฝ่าดงไปแล้วนะครับ มันเป็นป่านะครับ แถวหลังเขาพนมรุ้งนะครับ มาเล่นเฉยๆครับ มาตกปลาเล่นๆนะครับ เดี๋ยวผมซื้อเหยื่อตกปลานะครับ รอตังค์ เดี๋ยวไปก่อน อันนี้อาจจะเป็นทางที่เล็กนิดนึงครับ คงไม่เป็นไรแล้วครับ โอเคครับไปครับ นี่นะครับนี่ครับ เมื่อกี้เจอปลาด้วยครับนี่ พอดีผมเอาเบ็ดมาพอดีแล้วครับ แต่ไม่ได้ตกผมไปตกฝั่งนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ไม่เห็นแค่เขานี่ครับ อันนี้ไม่ใช่เขาพนมรุ้งนะครับเป็นเขาอะไรไม่รู้ เราเดี๋ยวผมจะถ่ายเขาพนมรุ้งให้ดูครับ เขาพนมรุ้งใหญ่กว่านี้ครับครับ โอเคนะครับ เราเดินจากฝั่งนั้นนะครับ นี่ครับ เราผมจะขึ้นขึ้นเนินตรงนี้ไปครับ แล้วก็ไปถ่ายวิว เดี๋ยวขากลับก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อเหยื่อตกปลาก่อนครับโอเคครับ นี่แหละครับ เราจะเดินขึ้นไปฝั่งนั้นครับ เดินไปฝั่งนั้นโอเคครับ โอเคครับนี่ครับ วิวด้านล่างครับ ยังไม่ได้ขึ้นเนินไปเลยครับ เนินเขานะครับนี่วิวด้านล่าง นั่นแหละครับป่ายอดพนมรุ้งครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นเขาไป ถ่ายมันจะสวยกว่านี้นิดหนึ่งครับ โอเคครับ เราต้อง เดินขึ้นเนินไปครับ อาหารตกปลาหมดนะครับ ไม่รู้นะครับว่า ร้านนี้นะครับมันเป็นเนินลง โอเคครับ เดี๋ยว เราไปชม ภาพวิวอันสวยงามครับ ให้ดูวิวอีกรอบ อยู่ใกล้ๆเลยนะครับ ผมยืนพักในร่มก่อนครับ นี่ครับวิวสวยๆครับ ยอดครับ โอเคครับท่านผู้ชมนี่ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเนิน เป็นเขานะครับเนี่ยอันนี้เป็นทาง ผมจะขึ้นไปด้านบนครับ ครับขึ้นไปด้านบนครับโอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็คือชันมากครับ ชันอยู่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับ แต่ว่าสำหรับผมคือชันนะครับดูครับ เห็นคนแบบด้านล่างลงไปชันลงไปแล้วครับ ครับ ตอนนี้เริ่มขึ้นมาสูงเริ่มเห็นวิวแล้วครับ ขึ้นเริ่มสูงแล้ว ขึ้น โอ้ ผมก็เหนื่อยนะครับ แต่ว่ามันชัน ชันไปนิดผมจำไม่ได้ตอนที่ผมมาหน้าแรงตอนนั้นผมขึ้นไปตรงไหนจะมีที่ลงแล้วก็จะเจอวิวสวยมากครับ นี่คือขึ้นได้มาแค่ ยังไม่ถึงยอดเขาเลยครับ ก็เห็นวิวสวยมากครับ ดูครับข้างล่างโอ้โหข้างล่างนี่ผมขึ้นมาชันนะครับ ครับตอนนี้ผมขึ้นมาเจอต้นมะนาวด้วยเอ๊ะไม่ใช่ ต้นอะไรไม่รู้ครับ นี่ก็วิวเขาก็โดนบังจากพวกต้นไม้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายวิวอันเดิมนะครับอันนี้คือมันรกละ อ่ะโอเคครับ ครับขึ้นมา ก็นะครับตอนนั้นเป็นสุดยอดปลายเขานะครับ ตอนนี้ผมผมอยู่ทางท่ามกลางภูเขานะครับ นี่ก็ทางลงด้านล่างครับโอเคครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ ผมเดินมามีลูกหมาตามมาครับหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวครับตามมา ผมพยายามไล่นะครับ เพราะว่าเขาพนมรุ้งผมห่างจากบ้านผมประมาณ เกือบเกือบยี่สิบโลเกือบยี่สิบกิโลครับ ทาง เข้าไปที่พักของพวกผมกับ รุ่นกับพี่ๆผมนะครับครับ โอเคครับตอนนี้ก็ เดินไปจากที่พักแล้วนะครับ เดินตามป่าเล็กๆน้อยๆไปครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในป่า ก็ลึกพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตามทางมานะครับเดี๋ยวผมจะเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับตอนนี้มาถึงจุดที่โล่งแล้วครับ วันนี้ก็จะเป็นป่าไปหมดแล้วครับ เป้าหมายผมคือต้องเดินไปฝั่งนั้นนะครับ แต่ไม่มีทางลองเดินดูครับ โอเคนะครับตอนนี้เดิน ตามทางไม่ใช่ครับมันไม่ใช่ทางนะครับผมขออนุญาตพูดเบานะครับครับ นี่นะครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในป่าแล้วครับ อันนี้เป็นรูอะไรไม่รู้ครับ มีสัตว์อะไรสักอย่างเข้าไปอยู่นะครับ ครับโอเคครับ นี่นะครับนะครับ อันนี้ได้เป็นรอยของนกนะครับ ขออนุญาตพูดเบาๆนะครับ ครับทางลงไปครับ ลงไปนู่นแล้วขึ้นฝั่งนั้นครับ ครับ รอยนก นกอะไรไม่รู้นะครับมัน ชอบเดินอยู่กับพื้นครับ นี่ต้นอะไรไม่รู้ครับ เหมือนว่าจะเป็นลำห้อยนะครับ ครับเราเจอ จุดบริเวณที่ลง นี่เป็นต้นงิ้วนะครับ มันเป็นหนามนะครับเนี่ย เป็นหนาม ตอนนี้เดินมาถึงจุดที่โล่งๆแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีต้นไม้นะครับ เรือนยอดก็ไม่เท่าไหร่นะครับ น่ามีรังผึ้งมิ้มนะครับ แต่ว่าบ้านผมห่างจากที่นี่ประมาณ เกือบยี่สิบโลครับ เดินตามทาง เดินตามทางเล็กไปนะครับ นี่ครับต้นไม้สองต้นอยู่ใกล้ๆกันนะครับ โอเคนะครับก็ คลิปเดินป่า เอาไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมดูวิวก็พอนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับมาเล่นเฉยครับ ตกปลาก็ลมแรงครับ เหยื่อก็หมดครับ ไปซื้อกับร้านค้าร้านค้าก็บอกว่าเหยื่อหมดครับ โอเคครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ